วันนี้กินอะไรดีดูตอนเช้า Good morning ลบห้าองศาตรงนี้บอกว่า ลบห้าองศาข้างในยี่สิบองศา อากาศดีโคตรๆเลย แดดดีดี เราตื่นตั้งแต่ แปดโมงครึ่งตอนนี้เก้าโมงสี่สิบลุกจากเตียง วันหยุดก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าจะตื่นนะ ถ้าทำงานนี่ก็ ตื่นเลย กินอะไรมั่งมาดู อันนี้คือจะเตรียม breakfast ให้พี่คิดนะคะ ทุกครั้งไม่เตรียมหรอก ไม่เคยเตรียมเลยแต่ สัปดาห์นี้ทำงาน หยุดสองวัน หรือว่าหยุดหยุดสี่ห้าวันเพราะว่า ตรวจเจอบวก แต่ไม่ได้เป็นไรนะ เป็นแค่เจ็บคอแล้วปวดหัวหน่อยๆ แล้วก็ได้อยู่บ้านก็เลย มีเวลาตื่นสายทำอาหาร ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ทำอาหาร เตรียมอาหารเช้า ประมาณนี้ ก็ใส่นมก่อน แล้วก็เอานมปังไป ว่าชอบกินนมปังอุ่นๆ ระหว่างรอเขาอุ่นก็มา มาเตรียมอะไรบ้าง เอาอันนี้ให้หมดก่อน เดี๋ยวมันตกตะกอนต้องเขย่าก่อน บอกครูแล้วว่า โอ้อันนี้แผ่นใหญ่ แผ่นใหญ่แผ่นใหญ่ เปิดแล้วก็ใส่ถุงไว้มันจะได้ไม่แห้ง แล้วก็ อันไหนไม่ก็ ขูดออก อ้ายร้อน ต้องใส่อันนี้นิดหน่อยจะได้ ที่เธอแสดงทุกทุกใจคำ ที่เธอนั้นพูดกับฉัน แต่ผู้ชายคนนั้นมันไม่ใช่ ฉัน ฉันเองคนกำลังจะ แรงแล้วจะรู้มันเดินไป ชอบให้เขาเรียกว่าอะไรวะ นุ่มๆทาเนยก่อน ทาเนยก่อน อืม จะได้ไม่แห้ง อันนี้เหมือนจะใส่เยอะไปนะ อืมน้ำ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  ตับบด อันหนึ่งของตัวเองอีกสองอันของ พี่กิ๊ก อร่อยมากเลย อืม กดกดกด เราชอบกิน แตงกวาเยอะๆมันอร่อย แซ่บอีหลี ให้ ประมาณครึ่งแก้ว ผสม ยา ใส่คอนเฟลกซ์ พอละ เพราะว่าจะใช้ น้ำส้มแล้วก็เนี้ยของที่เรา ช่วงไหนดูแลดีก็ จะดูแลดีแบบนี้ นี่ก็ของตัวเองแล้วก็น้ำหายไปไหนไม่รู้ กินรองท้องไปก่อนแล้วค่อยกินอาหารไทย ไหนดูสิ อันนี้ไว้ผสมน้ำนะ จะได้เป็นผลดีสำหรับลำไส้อันไหนวิตามินท้อเป็นกองเสียงจะเกิดมาบนวิตามินดีแล้วก็มัลติวิตามิน นี่ของอีชันนะคะแล้วก็
Humeda Hamjai.
โอ้ยลืมกินยาคุมเมื่อคืน ต้องกินตอนเช้าซะเลย แล้วก็ มัลติวิตามินเป็นเยลลี่เพราะว่า ไม่ชอบเป็นแบบเม็ดๆชอบความเป็นขนม อันนี้ก็จะอร่อยมาก กินวิตา